สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามา ตามชุดเลข สองตัวบนกันต่อนะครับ เป็นสูตรระยะยาวนะที่ถูกต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วนะครับ ลงช่องมานะ ผู้ชมเก่าก็คงจะทราบกันดีนะครับสองสูตรนี้เนาะ เดินมาก็ร้อยกว่างวดนะ ยังไม่หลุดนะ ลงช่องมาก็ เจ็ดแปดงวดแล้วมั้งจำไม่ค่อยได้แล้ว <coughs> ถูกต่อเนื่องมา เดี๋ยวเรามาใช้งานต่อดูว่าวันนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะ สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้เจ็ดเนาะ ผลออกเก้าเจ็ดสองนะฮะ สูตรที่สองก็ได้เจ็ด ตัวเลขชนกันที่เจ็ดเก้าสามนะ ได้เจ็ด เป็นเลขหลักสิบ ตัวเลขที่ขาดไปก็คือสองสี่หกอ่าผมให้ผู้ชมได้จับชุดไปนะผมไม่ได้จับชุดให้นะก็คือสองสี่หกถ้าจับชุดก็ได้เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกแล้วก็สามสอง สามสี่ สามหก อ่าผลออกเจ็ดสองนะครับก็คือคู่นี้นะ ก็จะเดินอยู่ในลักษณะแบบนี้มาหลายงวดแล้วนะที่ลงช่องไว้นะ ก็สรุปเดินต่อนะ วันนี้เป็นไงครับ ผู้ชมทางบ้านได้ถูกเลขกันบ้างเปล่าครับ สำหรับ ของสมาชิกช่องก็เหมือนเดิมนะอย่างที่ ทราบไป ก็ ถูกเหมือนเดิมนะ ก็คือ สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ตัวเลขติดบนนะครับคือแปดศูนย์สองสี่ครับสามเจ็ดก็ ให้วิ่งตัวเดียวก็คือสองนะครับ ส่วนเลขสิบหน่วยบนก็ตามนี้เลยนะครับ สิบหน่วยบนนะครับ เจ็ดเก้าอันนี้ศูนย์สองนะครับเป็นเลขเด่นนะครับเลขวิ่งก็คือเลขสองนะครับก็สรุปเข้าเป็นปกติ สมาชิกช่องให้ยึดตัวนี้เป็นหลักนะครับตัวชุดพวกนี้เป็นหลักไว้ก่อน ถ้าเกิดผมไม่ได้จับชุดให้จับคู่ให้ก็ สามารถไปจับเองได้ครับเพราะนี่คือเลขที่ว่า ได้ผ่านการวิเคราะห์อะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับโดยผ่านสูตรมาเป็นร้อยสูตรนะฮะ ถึงมาลงในเลขติดบนชุดนี้ได้นะ บางครั้งผมจะจับชุดเป็นตัวเด่นให้อย่างเดียวนะ บางตัวนี้ผมไม่ได้จับให้นะก็ให้ยึดตัวนี้เป็นหลักนะครับอย่าพยายามใช้สูตรอื่นมาตัดนะครับถ้าไม่แข็งพอนะ สูตรพวกนี้ อย่างงวดที่แล้วเนี่ย ยกตัวอย่างให้ดูนะเราจะได้ไม่เสียโอกาสเนาะ งวดที่ผ่านมานะสูตรนี้นะก็คือได้เลขคี่ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นเลขเด่นสิบหน่วยบนนะ อ่าทีนี้ เขาบอกไว้ว่า ให้ทราบว่าตัวนี้นะฮะ ก็คือเลขเมื่อกี้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับไม่ได้มีสูตรเดียวนะครับ ผมใช้ประมาณสี่สิบสูตรนะครับ เฉพาะชุดตัวนี้ถึงจะมาอยู่ในเลขติดบนนะครับ ไม่ใช่ใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะใช้ประมาณสี่สิบสูตรนะครับ เฉพาะชุดหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า ขอให้รับทราบไปด้วยถ้าไม่แข็งพออย่ามาตัดออกนะครับ สูตรอื่นถ้าไม่แข็งพออย่าตัดออกนะ วิเคราะห์ กว่าจะถอดมาเป็นสามเจ็ดเก้าเนี่ย ใช้อีกหลายสิบสูตรเลยนะ ผมต้องบอกว่าถ้าสมาชิกไม่แข็งพอที่จะนำสูตรมาตัดเนี่ยตัดออกนะครับ ด้านหลังของตัวนี้ ประมาณสี่สิบสูตรนะครับไม่ใช่สูตรนี้นะ ไม่ใช่สูตรนี้สูตรเดียวนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดออกนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะ ที่ผมลงให้เป็นห้าตัวเนี่ยให้รู้ว่า ตัวเลขมันเดินลักษณะแบบไหนมา ก็คือเราอย่าไปโฟกัสว่าอย่างนี้สิบหน่วยบนเนี่ยเราอย่าตัวเลขอย่างเดียว สมมติเลขคี่อย่างเงี้ยอย่าไปเล่นเลขคู่ทั้งหมดเป็นแค่เตือนสติไว้ในชุดสามตัวอะไรเงี้ยผม ไม่ได้ให้ผู้ชมมาใช้ตัวเลขชุดนี้ตั้งห้าชุดนะ อันนี้คือแบ็คหลังของตัวนี้เท่านั้นเองนะครับซึ่งแบ็คหลังตัวเนี้ย ผมบอกแล้วมาประมาณสี่สิบ สี่สิบนะอันนี้สี่สิบนะ วิธีการประกบนะใช้ถึงสามแบบในการประกบนะครับแต่ละแต่ละแบบที่จะดึงออกมาเนี่ยรวมแล้วประมาณสามแบบเนี่ยประมาณเป็นร้อยสูตรนะ ซึ่งวิกลไกเนี่ยมันเยอะมากนะกว่าจะมาอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่ว่า สองสาม สูตรชนกันแล้วผมเอาไว้ติดบนนะสี่สิบสูตรนะครับประมาณ ทราบไปเลยนะครับ ถ้าคิดจะตัดตัวนี้ออกเพื่อไปเลือกตัวอื่นนะพิจารณาวิเคราะห์ดีๆก่อนนะ ว่าตัวที่เอามาตัดออกเนี่ยแข็งพอหรือเปล่าที่จะมาชนกับพวกนี้ นะครับ ไอ้ชุดพวกนี้เนี่ย อันนี้มัน ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะที่ที่ถูกเนี่ย นะ อย่างที่บอกว่าบางครั้งผมไม่จับคู่ให้ จับคู่เองได้เลยครับเพราะผมให้เลขไปแล้วว่าเลขไหนที่จะต้องมาในวันนี้ ในจุดเนี้ยในเอ่อในในเลขพวกเนี้ย บางครั้งกำลังมันจะอ่อนกว่าตัวเลขชุดที่ผมลงมาให้ ผมก็เลยไม่เลือกลงมาให้แต่ถ้าผู้ชมชอบก็ใช้ประกบได้เลย นะครับ สมาชิกชอบก็ประกบได้เลย วันนี้ก็ไปตูนสองเจ็ดจุดทดลองนะจุดสามตัวก็เจ็ดสองเก้านะ ตัวอย่างให้ดูอีกช็อตหนึ่งเนี่ยอย่างที่ออกเจ็ดศูนย์หกอ่ะ เนี่ย อ่าเนี่ย ก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ นะครับ ศูนย์เจ็ดหกคือให้ให้ให้เน้นไปชุดพวกนี้ครับ สามตัวนี้ให้ประกบคู่ได้เลย ผมไม่ได้จับชุดสามตัวให้เห็นไหม แต่ผู้ชมสามารถเอาไปจับได้นี่คือทำตัวอย่างเมื่อที่แล้วที่ให้สมาชิกไปให้ดูตัวอย่างเลยนะ คือยังบอกยังบอกว่าแบ็คหลังเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะที่จะมาลง ในติดบนได้นะ แบ็คหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป แบ็คห้าตัวเนี้ยมันมาจากไม่ต่ำจากสามสิบสูตรนะครับ แต่ละแต่ละช็อต นะครับ ก็ขอให้สมาชิกเข้าใจตามนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาส เวลาหวยออกไปแล้วนะ แล้วมานั่งบ่นว่าเสียดายเสียดาย มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับคือไม่ใช่เพิ่งเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มานานมากแล้วนะครับที่ผมทำให้เนี่ย ทีนี้ เดี๋ยวเรามาตามต่อชุดนี้นะ สำหรับผู้ชมทางบ้านนะจะได้ จับชุดนี้เป็นหลักก็ได้นะครับ ส่วน ผู้ชมที่ต้องการจะสมัครสมาชิกนะครับสามารถแอดไลน์นี้ได้เลยนะแล้วก็ทักข้อความเข้ามานะ อ่า นี่คือสถิตินะ สูตรที่สอง วันที่แล้วก็คือที่ได้เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะ สถิติก็ประมาณนี้นะ นี่วิธีการทำนะครับในวันที่ผ่านมานะ ก็คือสูตรที่เราจะลงต่ออย่างวันนี้นะ ส่วนสูตรที่สองเนี่ย ก็เหมือนกันอันนี้ก็ลงช่องมาหลายงวดนะนี่ผมยกมาจากกระดาษมันเต็มนะครับ ทั้งสองสูตรลงคูณมาหลายงวดแล้วนะที่ถูกต่อเนื่องมานะ วันที่แล้วก็ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามนะก็ได้เจ็ดนะ เรามาดูสองสูตรเดิมกันเลย อ่าบวกกันเลยนะครับ แปดกับสองได้ศูนย์ สี่กับสองได้หก หกกับแปดได้สี่ สี่กับสามได้เจ็ด เจ็ดกับห้าได้สอง สองกับหกได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับหกได้แปด แปดกับสามได้หนึ่ง หนึ่งกับห้าได้หก หกเจ็ดแปดเก้าบวกสามได้สองนะ สูตรที่สองนะแปดกับเจ็ดได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดกับแปดได้ห้า ห้ากับแปดได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับแปดได้สาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ส่วนนี้จะเป็นคู่คี่ นะครับ คู่คี่นี่มันใช้อยู่หลายสูตรเลยอ่ะ มาดูตัวเลขที่ชนกัน ชนกันที่หกแปดสองนะครับ ส่วนตัวเลขที่ไม่ชนกันสูตรที่หนึ่งก็คือเจ็ดกับเก้า สูตรที่สองก็ศูนย์กับสี่ สองหกแปดนะครับชนกัน ตัวเลขที่ไม่ชนกันนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขชนไม่เดินตัวเลขที่ไม่ชนกันก็จะจับคู่เป็นชุดโต๊ดของสิบหน่วยบนนะครับคือเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็เก้าศูนย์เก้าสี่นะครับ จากนั้นตัวเลขที่ชนกันก็คือสองหกแปดตัวเลขที่ขาดหายไป ทั้งหมดก็คือหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งที่ยังไม่ครบนะครับสองสูตรนี้นะหนึ่งห้า หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสามหนึ่งสามห้านะ ตัวเลขที่ขาดจากสอง สองสูตรนี้นะ เราจับชุด สองหก สองหก สองแปด สอง อ่า สองหก สองแปด แล้วก็หกแปดนะครับ ถ้าตัวชนเดินสองตัวนะ อ่า จะเป็นเลขเบิ้ลก็จะเป็นสองสอง หกหก แปดแปดนะครับ อ่า ถ้าตัวเลขที่ชนกันเดินแค่ตัวเดียว ก็เรามาประกอบกับเลขที่ไม่ชนกันนะครับ ก็คือสองหนึ่ง อ่าเรามาจับ ตัวนี้ให้ครบก่อนก็ได้นะฮะ ก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ด อ่า เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด กับเก้าสอง เก้าแปดนะ ต่อมา ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่สอง สี่หก สี่แปด อ่า ครบนะ ต่อไปจะเป็นชุดหนึ่งสามห้าที่จะประกบกับสองหกแปดนะ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า หกหนึ่ง หกสาม หกห้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า ห้าทั้งสองสูตรยังคงเดินต่อเนื่องเหมือนทุกครั้งทุกงวดที่ผ่านมานะ ตัวเลขชุดสองตัวบนที่จะ เดิน ในงวดนี้นะครับก็จะอยู่ในชุดเหล่านี้ที่ผมเขียนให้นะ ทั้งหมดเลย สามารถตัดกับแต้มรวมสองตัวบนได้แล้วก็ เลขเด่น บนหรือเด่นสิบหน่วยบนตัวอื่นๆได้นะครับ งวดที่ผ่านมา เลขเด่น แต้มรวมสองตัวบนก็จะเข้าที่แต้มเก้านะครับ สูตรที่เดินระยะยาวมานะ สามารถเอาไปตัดได้เดี๋ยวผมจะค่อยทยอยลงสูตรต่างๆให้นะ วันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนำไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ